สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าฟอร์ด Channal นะครับวันนี้เต๋ามีรถรุ่น cab นะเป็นรุ่นตอนครึ่งนะครับคันนี้จะเป็นรุ่น XLT สี่คูณสี่ เกียร์ธรรมดานะครับราคารถอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับราคานี้ก็คือแบบว่าเกือบ เก้าแสน นั่นเองนะครับได้เป็นตัวขับสี่แต่ว่าเป็นตอนครึ่งนั่นเองนะครับคันนี้นะครับก็อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องให้เต๋าด้วยนะครับสำหรับใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พามาชมชุดแต่งงานคันนี้เนี่ยแต่งใช้เป็นตัว roll bar คอกทั้งคันเลยไปดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ สองพัน นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับสำหรับแรงบิดแล้วก็คันนี้เป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวนะครับแล้วก็ชุดตกแต่งอันนี้ลูกค้าแต่งเติมนะครับจะมีตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าแบบ FORD เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนี่ครับเป็นกระจังหน้าแบบตัวอักษรตัวนูนครับ FORD ตัวใหญ่ๆนะครับสีเฉดเขาจะเป็นดำด้านทั้งหมดเลยนะครับมีตะแกรงรังผึ้งด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับด้านบนมีไฟสามจุดเป็น mini light นะครับตัวนี้แสงไฟเขาจะเป็นสีส้มเวลาปิดไฟเขาจะเป็นเหมือนตัวลมดำนะครับตัวนี้นะครับออกมา สไตล์นี้เลยให้เข้ากับตัวกระจังหน้านะครับแล้วก็ในโซนของตัวด้านหน้าตัวนี้นะครับกันชนหน้าเขาเนี่ยจะเป็นกันชนหน้าสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็คางเนี่ยก็จะเป็นดำเงานะครับมีห่วงลากมาให้หนึ่งห่วงด้านซ้ายนะครับสำหรับ XLT นะฮะตัวนี้ลากได้ถึง สามจุดห้า ตันกันเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกนี่ฮะได้มาเป็นไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะครับมาดูใกล้ๆนะฮะตรงนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกเป็นฮาโลเจนนะครับแล้วก็ตัวครอบไฟรุ่น XLT พิเศษของเขาก็คือความเป็นสีโครเมียมนะฮะมันก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูแบบ วี ไอ พี ขึ้นนะครับดูโดดเด่นขึ้นมานะครับดูหรูขึ้นนั่นแหละนะครับเนี่ยฮะตัวนี้สำหรับไฟเนี่ยสามารถเปิดตอนกลางวันนะครับซ้ายขวาตามวงเลี้ยวได้ด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับไฟหน้าตัวนี้ก็เปิดปิดออโต้ด้วยนะครับเป็นอัตโนมัตินั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ในการตรวจด้านบนด้วยนะครับก็จะทำให้เวลาเราเข้าอุโมงค์เนี่ยนะครับไฟตัวนี้จะเปิดออโต้นะครับแต่เราต้องหมุนตัวปุ่มออโต้ไว้ด้วยนะครับในส่วนของตัวด้านบนนะครับมาพร้อมกับไฟ C-Cam เป็นไฟ Daytime ตัวนี้ก็จะเป็นไฟวิ่งกลางวันนะครับตัวนี้ก็จะปิดนะครับเวลาที่เราเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวติดเนี่ยนะครับอีกข้างหนึ่งจะดับนะครับอีกข้างหนึ่งจะติดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟังก์ชันพิเศษสำหรับตัว Next Gen นะครับตัวเสริมเพิ่มเติมนะครับจะเป็นตัว เขาเรียกว่าครอบไฟหน้านะตัวนี้จะทำให้ไฟเนี่ยดูคมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับโลโก้ Ranger สีแดงหล่อๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างอันนี้ตกแต่งให้ลูกค้าพิเศษนะครับเป็นซุ้มล้อหกนิ้วหมุดเงินนะครับสีดำด้านนะครับตัวนี้เป็นเซตออฟโรดนะครับก็ติดตั้งเข้ามาเพิ่มเติมให้ตัวรถใหญ่ขึ้นเพราะว่าสำหรับคันนี้เนี่ยเสริมตัวล้อแม็กนะครับเป็นขอบสิบแปดนะคันนี้นะฮะเป็นขอบสิบแปดนะครับล้อแม็กเนี่ยจะกว้างขึ้นนะครับประมาณเก้านิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นลูกค้าเลือกเป็นลายมาเวลนะครับสีดำเงานะครับ milling สีเงินนะครับลายมาเวลเขาก็มีลักษณะแบบว่าดุดันนะครับตัวนี้นะครับเป็นงานจาก Big A Vampire นะครับมาพร้อมกับยาง Sumac Tire นะครับเซตนี้จัดโปรให้นะนะครับเซตนี้จัดโปรให้นะครับยางไซส์เนี่ยจะเป็นสองห หกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับเป็นไซส์มาตรฐานก็คือไม่ต้องยกนั่นเองนะครับไซส์นี้คือใส่รถเดิมๆ standard เนี่ยนะครับไม่ต้องยกก็คือไม่ติดนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับอย่างเงี้ยด้านข้างก็จะมีแก้มนะครับคำว่าเทอร์โบเดี่ยวนะครับติดตั้งมาให้เป็นสีโครเมียมด้วยนะครับด้านบนกระจกนะครับเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีดำด้านนะครับด้านบนตรงนี้นะฮะ จะเป็นดำเงานะถ้าเป็น XLT นะครับดำเงาตัดดำด้านมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับแล้วกระจกเขาเนี่ยเขาจะปรับ auto ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาจะมีตัวระบบที่เอาไว้ใช้เขาเรียกว่าเวลารถมาชนกระจกเนี่ยนะครับมันจะลด แรงกระแทกได้เยอะนะครับสำหรับตัวนี้สามารถที่จะปรับหมุนได้เห็นไหมฮะนี่ฮะมันสามารถที่จะผ่อนแรงเวลาโดนชนด้านข้างนะครับตัวนี้กระจกตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับมีเดือยปรับได้ด้วยนะครับ ลูกค้า เศษนะครับเป็นบันไดเหล็กนี่ฮะงานจาก Hamer ครับนะครับอันนี้เขาเรียกว่ารุ่น Shadow นะครับอ่ารหัสเขาจะเป็น เอส เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า นะครับมีไฟส่องพื้นมาให้ด้วย นะครับตัวนี้นะครับก็ลักษณะจะเป็นตัว step หน้าหลังนะครับด้านหน้าจะยาวแล้วก็ด้านหลังจะเป็นตัว cab นะฮะมันจะสั้นกว่านะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น cab เปิดได้อันนี้จะตรงรุ่นเลยนะฮะนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยเสริมเพิ่มเติมพิเศษเป็นเขาเรียกว่าอ่า roll bar คอกนะสำหรับตัวนี้เป็นงานใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็เป็นงานจากอ่า Outlander กำลังยอดฮิตเลยนะครับหลายคันที่ติดไปแล้วนะครับลูกค้าเอาไว้บรรทุกทุเรียนบรรทุกมะพร้าวนะครับส่วนส่วนใหญ่จะเป็นชาวสวนนะครับตัวนี้ก็เป็นงานจาก Outlander นะครับยอดฮิตมากๆนะครับสีดำเงาอ่ะตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ยึดน็อตนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวแผ่นนะครับรองด้านในนะครับยึดกับตัวขอบกระบะ นะครับยึดแบบ roll bar เลยนะฮะตัวนี้ก็ติดตั้งพิเศษนะครับเป็นตัวคอกสี่เหลี่ยมนะครับสูงๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับชาวสวนชาวไร่ก็นี่ครับออกรุ่นนี้แล้วติดตัวคอกตัวนี้ได้เลยนะครับด้านล่างครับมีตัวบันไดเหยียบมาให้นะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้บันไดตัวนี้ก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเสริมเพิ่มเติมเป็นตัวสติกเกอร์นะครับ Ranger นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายธงชาติอเมริกาแต่ว่าทำเป็นสีเทานะครับผม อ่ะแล้วคันนี้พิเศษครับเพิ่มเติมนะครับเป็นตัวไฟท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้ายสปอร์ตนะครับตัวนี้นะครับรุ่น ดี บี แอล Sport นะครับก็คือจะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะครับแล้วก็ตัวไฟเนี่ยเขาจะรมดำนะครับตัวนี้นะฮะแต่ว่าไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ยเขาจะเป็นตัวฮาโลเจนอยู่นะครับโลโก้ XLT นะครับสีโครเมียมใหญ่ๆตรงนี้นะครับพร้อมกับโลโก้ สี่คูณสี่ ด้านหลังมีมาให้นะครับไฟเบรกนะครับอยู่ที่ เบ้าเบ้ารองมือจับเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับด้านหลังนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีกล้องมาให้ด้วยนะครับสำหรับกล้องด้านด้านหลังเนี่ยก็จะมีกล้องถอยมาให้นะครับมีระบบ Dynamic Guideline มาให้ด้วยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไม่มีเซ็นเซอร์ท้ายนะครับแต่ว่าเสริมกันชนเข้ามาเนี่ยเป็นงานจาก Outlander เช่นกันนะครับงาน Outlander เนี่ยเขาก็เป็นตัวกันชนท้ายแบบโอบด้านข้างนะตัวนี้นะครับมันก็จะป้องกันนะครับตัวรถด้านหลังได้ดีแล้วก็ด้านข้างของตัวรถได้นะครับมาพร้อมกับห่วงล่างนะครับมีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็ตกแต่งเป็นตัวคอกแล้วก็ใส่ตัว Hamer นะครับแล้วก็มีส่วนของกันชนท้าย Outlander เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันสำหรับ cab เปิดได้นะครับคันนี้ ใช้มากนะ ดูนะครับสำหรับรุ่น สี่คูณสี่ ตัวนี้นะครับนี่ครับเป็นแคปเปิดได้ด้านในก็อัปเกรดเหมือนกันนะครับคันนี้นี่ไปดูด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้านะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็จะเป็นตัวหุ้มหุ้มหนังแล้วรุ่นนี้นะครับมีปุ่มกดเนี่ยด้านขวาเนี่ยจะควบคุมนะครับอันนี้เขาเรียกว่า multifunction นะครับสามารถโทรรับสายได้นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นตัวรับสายปุ่มโอเคครับแล้วก็วางสายตรงนี้นะครับเลื่อนเพลงนะครับย้อนกลับนะครับแล้วก็ปุ่มสามขีดตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ควบคุมหน้าจอตัวนี้นะนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้ขนาดแปดนิ้วนะครับแล้วก็จะมีปุ่มสตาร์ทด้วยนะนะครับแล้วก็เนี่ยฮะใช้เป็นตัวสามตัวโอเคเนี่ยนะครับควบคุมตัวสามขีดเนี่ยควบคุมหน้าจอตัวนี้นะครับก็สามารถดูข้อมูลตัวรถนะครับอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆแล้วก็ในส่วนของอัตราความเร็วต่างๆดูได้จากตัวนี้นะครับรุ่นนี้มี cruise control มาให้ด้วยนะครับตัวล็อกความเร็วขณะขับขี่มีมาให้นะครับด้านซ้ายตัวนี้นะครับสามารถกดเซตได้เลยนะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงมีมาให้นะมาดูด้านในครับสำหรับด้านในเนี่ยจะเป็นจะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับมาให้ในรุ่น XLT เนี่ยตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับปรับแอร์ด้านล่างได้ด้วยนะตัวนี้นะครับมีแท่นชาร์จไร้สายมาให้ด้วยเป็น Wireless Charge นะครับแท่นชาร์จแบบสายมี ยู เอส บี แล้วก็ Type C มีมาให้นะครับระบบ Traction Control นะครับอ่าลงทางลาดชันก็มีมาให้ตัวนี้ครบเลยนะครับในส่วนของเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาครับตัวนี้เป็นเกียร์หก speed ครับนี่ก็เกียร์ถอยเนี่ยต้องยกแหวนขึ้นนะครับแล้วในส่วนของโหมดการขับขี่อ่าออฟโรดนะครับก็จะมีโหมดขับสี่มาให้ด้วยนะครับอ่าขับสองก็จะเป็นขับสองความเร็วนะครับขับสี่ความเร็วแล้วก็ขับสี่แบบ four low นะครับมีมาให้นะครับ อัปเกรดนะครับตัวนี้นะครับจะอัปเกรดเป็นเบาะหนังนะจากเดิมเนี่ยลูกค้าอ่าได้เป็นแบบเบาะผ้านะครับอันนี้ก็อัปเกรดให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วสำหรับใครที่ออกรุ่น XLT รุ่น XLS XL Plus เนี่ยผมจะอัปเกรดให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วอันนี้ลูกค้าเน้นเป็นดำล้วนครับเดินด้ายเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับเบาะคู่หน้านะครับคู่หลังตัวนี้นะครับลูกค้าเอากระจังหน้ากลับนะครับพร้อมกับเบาะแคปตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับนี่ก็เสริมเพิ่มเติมให้สำหรับตัวพรมนะครับตัวนี้เป็นผ้ายางพรมผ้ายางนะจาก Ford เลยนะครับทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับหน้าแล้วก็แคปอีกสองนะครับตัวนี้ให้คุ้มค่ามากเลยนะครับสำหรับคันนี้ตัวรถ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ว่ายังไม่รวมแต่งตัวนี้นะนะครับตัวนี้ก็คือเสริมเพิ่มเติมหรือว่าจะจัดเข้าไปในไฟแนนซ์ก็ได้นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาในช่องทางนะครับเต๋าฟอร์ด Channal นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด แปด สาม สอง สี่ครับผมเต๋าฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับที่ปรึกษาการขายอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะขึ้น ไลน์ แอดไว้ให้นะครับสำหรับใครที่อยากทักทายมาใน ไลน์ อยากขอแคมเปญต่างๆนะครับรายละเอียดต่างๆก็อยู่ใน ไลน์เลยนะครับสำหรับนี้ใครรับชมคลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ช่องให้เต๋าด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ฝากแคปนะครับ สี่คูณสี่ นะครับ XLT ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจแบบนี้ครับคอกเท่ๆแบบนี้นะครับไว้ใช้งานที่บ้านก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ